โอเคครับผมนะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมนะก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่ในเกมนะครับทุกคนนะที่มีชื่อว่า Plants Vs Zombies ภาคสองอันนั้นเองนะครับทุกคนนะโอ้โหซึ่งก็ในวันนี้นะครับแล้วก็กลับมาอยู่กันในเกมนี้กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะในเกมที่เรานั้นเออเป็นเกมประจำช่องของเรากันเลยนะเออนะซึ่งก็วันนี้ก็ เฮ้ยมันอะไรเนี่ยมันเยอะจังเลยเนี่ยโอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็โอเคนะครับเราก็จะมาเล่นต่อเลยนะผมนะมาเล่นต่อกันใน part ที่แล้วนะครับซึ่งก็ใน part ที่แล้วนะครับโอ้โหเหี้ยแม่งหัวร้อนชิบหายนะครับแม่งแพ้แบบมันเยอะจริงเออนะครับซึ่งก็นี่แหละนะครับซึ่งก็ตามจาก part ที่ที่แล้วนะที่เราเล่นไปถึงในเลเวลที่สิบเก้านะครับซึ่งก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับเพราะว่ามัน หัวร้อนชิบหายนะเออนะซึ่งก็นี่แหละนะครับทุกคนนะก็ในด่านที่ยี่สิบนะครับทุกคนนะไปครับเออเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮียมันคือเริ่มแล้วเหรอเนี่ยโอเคเอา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 ไปดิเออโอเคนะครับผมซึ่งก็อันนี้มันเริ่มกันไปแล้วนะครับซึ่งก็ด่านโอ้โห แม่งรางรถไฟมันเยอะจังเนี่ยเพื่อนโอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็นี้มันเป็นรางรถไฟนะครับดูแม่งโคตรเยอะเต็มแมปเลยนะเออนะซึ่งก็โอเคอุ้ยคอหักโอเคนะครับทุกคนซึ่งก็เออ มันมีอีกตัวหนึ่งมาแล้วนะครับเออเอาตรงนี้ไปเนาะมันคือมันคือเป็นเป็นหน้าด้านไม่ใช่ดิมันเป็นด้านหน้านะเออนะ นั่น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 แหละนะครับเออกูพูดอะไรกูเนี่ยเฮ้ย ทำไมกูถึงไม่เลื่อนลงมาอ่ะโอเคโอเคทุกคนซึ่งก็อันนี้ผมจะยิงอันล่างกันไปก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่มีไอตัวมันวอลนัทนะครับ โอเคซึ่งก็ให้ตัวนี้มันตายก่อนนะโอเคซึ่งก็เอาไปข้างบนนะครับโอเคโอเคโอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็อันนี้ก็เล่นกันไปเรื่อยๆกันเลยนะครับเออนะ
A few moments later.
โอ้โหทุกคนทำไม ทำไมเกมแบบว่ามันน่าเบื่อกันจังเลยกันล่ะครับเนี่ยเออเนี่ยเห็นป่ะโอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็นี้นะฮะโอเคซึ่งก็ดูดิเห็นป่ะทุกคนมันน่าเบื่อเลยแมปที่อะไรเนี่ยโอเคนะครับซึ่งก็ตายไหมเนี่ยตายเธอจริงๆโอเคนะครับซึ่งก็ ซึ่งก็ผมจะยิงไอตัวหมวกให้มันตายกันก่อน นะครับโอเคโอเคซึ่งก็เอาตัวหมวกนะครับอันที่สองนะโอเคโอเคโอเคตายไหมตายตายเพื่อนตายตายโอเคโอเคเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา รอดไหม รอดไหมโอเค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 เพื่อนโอเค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 โอเคโอเคมาดิมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวายวายโอ้ my god โอ้ my god ไอ้วายโอเคทุกคนโอ้ยเฮียกูตื่นเต้นอะไรเนี่ยโอเคนะครับทุกคนโอ้ยเฮียแม่ง โอ้ โอเคนะครับทุกคน ชีวิตแม่งไอ้เฮียนะครับโอเคนะครับผมโอเคโอเครอดรอดรอดเฮียเอ้ยทุกคนมันชิวจริงโอเคนะครับทุกคนไอ้เฮียทุกคนแม่งแม่งโอ้โหทุกคน ไอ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 เออตาเมื่อกี้นะครับโอ้โหเฮีย แม่งเกือบแพ้แล้วนะครับมันคือคิดกันไว้แบบในมันในหัวมันกันแล้วนะเออนะว่าโอ้โหกูต้องแพ้กันแน่ๆนะครับ โอ้ยทุกคนมันอึดจังเนี่ยโอเคตายอันนี้ตายเร็วนะครับโอเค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 ไปไปครับนะครับไปครับยิงกันไปยิงกันไปเพื่อน ไหวไหมเนี่ย โอ้ยโอเคโอเคมันก็มากันข้างล่างโอเคยิงไปฮะอันนี้ก็ยิงกันไปนะครับผมยิงไปฟึบฟึบยิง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 ได้อยู่สวยฮะสวยฮะโอ้โหสามตัวนี้มันมันโอ้โหเยี่ยม on top ว่ะสัตว์มันเก่งกันจังวะโอเคทุกคนโอเคซึ่งก็เอาแถวล่างกันไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเยอะมีเยอะไอไอไอหัวมันกระถังอันนี้นะครับเออนะซึ่งก็โอเคเอาตัวนี้ให้มันตายก่อน โอเคแป๊บนะผมขอหมุนกันไปไม่ไม่โอเคโอเคโอเคเอานี้ให้ตายก่อนโอเคโอเคซึ่งก็เลื่อนกันไปข้างบนนะครับเลื่อนกันไปข้างบนเลื่อนกันไปข้างบนโอเคซึ่งก็เอาตัวนี้กันไปหน่อยนะครับโอเคโอเคโอเคตายเฮ้อะตายเฮ้อะจริงๆจริงๆจริงๆโอเค โอเค โอเคโอเคเพื่อนโอเคโอเคโอเคมาดิมามามาเอ้ยเชี่ยตายไปเชี่ยตายไปแล้วมันมันหนึ่งตัวโอเคเชี่ยรอดอยู่โอเคโอเคโอ้ดูดูทุกคนไอ้เหี้ยมันยัง มันยังไม่ final wave เลยโอ้โหอะไรเนี่ย โอเคนะครับทุกคนซึ่งก็นี้ final wave กันแล้วนะครับโอเคซึ่งก็เมื่อกี้นะครับมันเหมือนแบบว่ามันจะมีไอตัวไก่กันด้วยเนาะโอเค ทำไงอ่ะ ได้ไหมได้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  โอเคโอเคโอเค โอเคนะครับโอเค ไปไปกินโอเคตอนนี้ก็ยิงกันไปก่อนนะครับยิงยิงไปเพื่อนยิงโอ้ทุกคนไอ้เหี้ยมันตัวมันตัวไอ้หมวกเนี่ยทุกคนเห็นป่ะ เชี่ยข้างบนอีกอ่ะโอเคทุกคน แป๊บนะแป๊บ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  แม่ง แป๊บนะ แป๊บนะ แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ แป๊บนะโอ้ยมัน YouTube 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 ยิงยิงไปยิงไปยิง โอเคเหี้ยตายแล้วโอเค อันนี้แค่ตัวนี้นะครับ ยิงตายเพื่อนโอ้ รอดไหมเนี่ย ทุกคน ผมคิดว่าผมมันผมคิดว่าผมต้องเตรียมใช้แบบมันคือมันคือไอ้เงินนี้อันนี้แล้วนะครับนี่มันแปดร้อยเนี่ย เฮียแม่งเสียงแม่งเสียงกูเป็นไรเนี่ยโอเค ไอเวเดอร์อีกแป๊บเดียวเองโอ้ทุกคนเงินโอ้โอ้ยเฮียแม่งโอ้สามพัน โอ้โอ้โห ทุกคน แม่งด่านเดียวแม่งรอบไปแบบมันเจ็ดกันนาทีแล้วนะครับนี่เออนะซึ่งข้อนี้นะครับในด่านที่ยี่สิบเอ็ดเนาะเออห้ามเราใช้เงินเกินหนึ่งร้อยเจ็ดห้านะฮะเจ็ดห้าสิบนะครับ แล้วก็อย่าให้ซอมบี้นั้นเหยียบไอ ไอดอกไม้เรานะครับนี่นะโอเคนะครับทุกคน เอาวะเอาวะ แป๊บๆนะเอาตัวอันนี้ไปนะครับโอเคหยุด หยุดกันไปก่อนนะฮะต้องเอาตัว อุ้ยแบบอ้อ เฮียเอ้ยอีกแล้วทุกคนใครในใครนะครับใครนะครับที่แบบว่าได้ดู part ที่แล้วนะครับคือแบบ ไอเรื่องแบบว่ามันมันมันห้ามมันห้ามใช้แบบมันเงินเกินเนี่ยทุกคนไอ้เหี้ยมันโอ้โหผมมีปัญหาแบบคือกับมันไอเรื่องนี้กันอีกแล้วนะครับเนี่ยดู ห้ามใช้เงินเกินนั่นนะฮะห้ามใช้เงินเกินเท่าไหร่หนึ่งร้อย ไม่รู้เหี้ยจำไม่ได้แล้วมันพันกว่าเออเหี้ยโม โอเคมานะครับทุกคนซึ่งในตอนนี้นะครับเงินผมนะครับเห็นว่าเหี้ยทุกคน มันมันแบบมันน้อยมากเลยเนี่ยเหี้ยอ้าวเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นไอ้สัตว์ ไปไปไปโอเคโอเคโอเคใช้ไปใช้ไปนะครับใช้ไปเฮ้ยมันมันคือมันคือมันคือเอานี่ก้อนดีมันคือไอ้ก้อนเมฆไอ้เหี้ยเนี่ยมันกินอยู่เนี่ยมันกินอยู่เนี่ยไอ้สัตว์ไอ้ก้อนเมฆเออเอาเอาหน่อยเอาหน่อย ผ่าไหมผ่าไหมผ่าเถอะโอเคเพื่อนโอเค หยุดก่อน แป๊บนะคุณต้องทำยังไงต่อเนี่ยแป๊บ เอ่อ เพิ่มตัวต่อยไปนะครับเพิ่มตัวต่อยนี้ไป โอเค ตัวคนเงินไอ้เหี้ยยี่สิบห้า ในตอนนี้ผมไม่สามารถทำอะไรกันได้กันแล้วนะครับเพราะว่า เราจะตายเอากันจริงๆแล้วนะฮะ แป๊บนะ ทำอะไรไม่ได้แล้วเว้ย ถ้าผมกดไอ้ตัวต่อยออกอะได้ปะ อ้าว ห้าม โอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็นี้เป็น Final Wave กันแล้วนะครับ Final Wave นะฮะมันแปลว่าเรานั้นเฮียมันจะใกล้ชนะกันแล้วนะครับแป๊บนะเงินตอนนี้ผมยัง ใช้เงินได้อยู่ มึงมึงหมุนมาสิเออโอเค นะครับไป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 โอเคโอเคยิงไปยิง เอาข้างหลังเอาข้างหลังไปไปไปโอเค โอเคโอเค โอเคโอเค ตอนนี้ผมผมยังใช้เงินได้อยู่ยังใช้เงินได้อยู่ วันนี้ โอเคทุกคนตอนนี้ผมใช้ได้ห้ามเกินหนึ่งร้อยนะครับ อุ๊ยนั่นไง มาดิไอเวนเอ้ยมึงโอ้ยไอ้กี่เหี้ย มึงเล่นกูไปมันกี่มันกี่ชั่วโมงมันกี่ชาติมันกี่นาทีแม่งกว่าจะชนะได้ โอเคนะครับทุกคนนะไอ้เหี้ยทุกคน ทำไมด่านแบบว่ามันมันคือมันมันหลังๆนะครับมันเริ่มใจยากขึ้นนะฮะ หรือว่าผมแค่ไม่ได้มีสมาธินะครับเออนะเพราะว่า เพราะว่าผมก็เพราะว่าในบางครั้งนะครับที่ผมแพ้นะครับผมก็ไม่ได้ทันสังเกตว่าซอมบี้นะครับมันจะมันจะมาเหยียบไอเออมันคือมันดอกไม้ผมนะครับสองก็คือผมไม่ได้ทันมองเห็นว่า ว่าเรานั้นนะครับ เอ่อไม่สามารถใช้เงินเกินกันได้แล้วนะครับซึ่งผมก็เสือกใช้เงินเกินนะครับแม่งก็แพ้นะฮะ โอ้โหเหี้ยโอเคนะครับ โอ้ทุกคนโอเคนะครับกูพอแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะซึ่งก็นั่นแหละนะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามกันด้วยโอ้โหแม่งแม่งจะเลยไอสัตว์โอเคนะครับทุกคนเนาะซึ่งก็นี่แหละนะครับนะอย่าลืมกดติดตามกดใช้ไลค์แชร์กันด้วยนะครับ นั่นแหละนะทุกคนก็บ๊ายบายนะครับซึ่งก็ เฮ้ยทุกคนที่มันอุ้ยมันใกล้จบด่านแล้วนี่ว่าเออนะครับมันก็เฮ้ยทุกคนมันใกล้จังเนี่ยโอเคนะครับผมซึ่งก็แค่ไม่กี่ part นะครับแล้วก็จะสามารถเล่นในด่านนี้ให้มันจบกันได้แล้วเนาะซึ่งก็นี่แหละนะครับทุกคนนะอย่าลืมรอดูกันด้วยนะครับซึ่งก็นั่นแหละนะครับกดติดตามนะเออก็นี่แหละนะครับทุกคนนะบ๊ายบายครับผม